สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่ใช้เครื่องฟอกอากาศ AJ Air Purifier รุ่นนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมมีขายลดราคาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้อยู่ 2 เครื่อง คลิปนี้จะมานำเสนอวิธีการตั้งค่าเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็ พยายามที่จะรีเซ็ตไส้กรองนะครับ ปกติเปอร์เซ็นต์ที่เขาแจ้งจะลดลงเรื่อยๆ จากการใช้งานนะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ให้ใช้มือถือต่อ Wi-Fi ที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็สแกน QR code ที่อยู่หลังคู่มือนั่นเองด้วยแอปกล้องนะครับ หลังจากที่สแกนนะครับ แล้วก็ View Detail หลังจากที่เขาขึ้นมานะครับ ก็เข้าเว็บไซต์ เข้าในเบราว์เซอร์ มาแล้วนะครับ ดาวน์โหลด ก็ติดตั้งเลยนะครับ ก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ Open เราต้องสมัครก่อนนะครับ ให้ Sign up ก่อน Agree เดี๋ยวผมขอ Sign up แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่สมัครแอปมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาถึงหน้าจอนี้แล้วก็ให้กดปุ่ม Add Device เพิ่มนะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ ให้กดไปที่ Small Home Appliance ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เพิ่มเครื่องฟอกอากาศ Wi-Fi แล้วก็ Allow Access นะครับ แล้วก็ จริงๆ ใช้กับ Wi-Fi 2.4 จิกได้อย่างเดียว Wi-Fi 5 กิกไม่ได้นะครับ Password โอเคนะครับ สัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กด นี่นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi กระพริบอยู่นะครับ พอ Wi-Fi กระพริบตรงนี้ก็ให้เรากดสแกน เหมือนจะได้แล้วครับ ครับ Initial แล้วนี่นะครับ เจอแล้วว่าเป็น Air Purifier Max Add เรียบร้อย ก็ดันไป โอเค มาแล้วครับ นี่นะครับ มาแล้ว ตอนนี้ค่า PM 2.5 อยู่ที่ 26 นะครับ สั่งปิดได้ เปิดได้ สั่ง control ได้นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถควบคุมผ่าน Wi-Fi ได้ง่ายๆ จากนอกบ้านก็ได้ ในบ้านก็ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการ Reset Filter นะครับ กรณีที่คุณเปลี่ยนไส้กรองใหม่แล้วค่า filter remain มันยังไม่หายนะครับ เขามีเมนูที่เข้ามา Reset อยู่ที่ Setting นะครับ ถ้าคุณเชื่อมต่อแอปแล้วเข้ามาที่ Setting จะเห็นตั้งค่าตัวกรองเป็นเมนูแรก หรือเป็น Reset Filter ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็กดเลย เขาจะถามว่า Are you sure you want to reset the filter state นะครับ ก็ยืนยันไป หรือจะเปลี่ยนแสงก็ได้นะครับ หรือจะตั้งเวลาก็ได้นะครับ จะอยู่ที่เมนู Setting เดี๋ยวถ้าเกิดเขา detect แล้วตรวจสอบไส้กรองว่ามันเป็นใหม่จริง เขาจะ reset filter ให้ตามจริงนะครับ ผมมี 2 เครื่องนะ เครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งฟิลเตอร์เพิ่งเปลี่ยน เพิ่งรีเซ็ตไป แล้วใช้งานมาต่อ 2-3 เดือนนะครับ ฟิลเตอร์ก็เหลืออยู่ 79% ถือว่าโอเคนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณรีเซ็ตโดยที่คุณยังไม่เปลี่ยนไส้กรอง บางทีเขาก็ยังเป็นค่าเดิม ผมลองรีเซ็ตแล้วนะครับ Setting Reset ยืนยัน เขาก็จะเป็นค่าเดิมนะครับ ผมลองรีเซ็ตแล้ว ถึงจะรีเซ็ตไปเขาก็ไม่ได้กลับเป็น 100% นะครับ ก็ยังเป็น 79 อยู่ เหมือนเขาก็มีความสามารถในการตรวจสอบระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเปลี่ยนไส้กรองใหม่ก็กดรีเซ็ตปกติเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเป็นค่าที่ถูกต้องตามที่เขาวัดได้นะครับ